กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้ผมจะมาโฆษณานะครับโปรโมชั่นดีๆจากร้านโอชิเนอุดรธานีนะครับ ก็ถือเป็นร้านโปรดร้านประจำของผมเลยนะครับ ต้องไปทานกันทุกเดือนเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับ บางเดือนนี่อาจจะ 3-4 ครั้งกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับโอชิเนมีโปรโมชั่นนะครับ เป็นบุฟเฟ่นะครับ อาหารญี่ปุ่นรวมกับชาบูสุกี้อยู่ในราคาเพียง 550 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ปกติแล้วบุฟเฟ่ชาบูสุกี้นี่จะอยู่ที่ราคา 350 บาทนะครับ ก็จะมีของตามภาพนะครับ แล้วก็บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นจะอยู่ที่ราคา 500 บาท แต่ช่วงนี้นะครับภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นโอชิเนสาขาอุดรธานีมีโปรโมชั่น จ่ายเพียง 550 บาทเท่านั้นนะครับ จะสามารถทานชาบูและก็อาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่นะครับ จากที่จะเสีย 850 บาทนะครับ ถึงจะได้ทานทั้งชาบูและอาหารญี่ปุ่นนี่ครับ ในราคาเดียวเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าทานอาลาคาร์ทนี่คงหมดเยอะน่าดูนะครับ เฉพาะซาชิมิก็ 1,100 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวมากินให้ดูก่อน แซ่บมากเลยครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาเรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามรับชมได้ทางล้วงรู้ Channel เลยนะครับ ร้านไหนมีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยเราจะเอานำมาเสนอให้ได้ชมกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ